เทียนไม่มี นี่เลยมาแบบแม่ครัวไทยเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะมาทำอาหารออกสไตล์กึ่งจีนๆมาดูซิว่าเทียนไม่มีของแม่น่ะมาทำอะไรกันมาดูเลยนะไอ้เทียนไม่มีเนี่ยฝนจะมาแล้วไฟก็จะดับแล้วสงสัยเทียนไม่มีจะยุ่งนี่เลยวันนี้แม่จะมาทำสุกี้แห้งแม่จะมาบอกเคล็ดลับการทำสุกี้แห้งให้น่ากินว่าสุกี้แห้งของแม่ใส่อะไรบ้างและทำยังไงให้สุกี้แห้งของแม่เป็นสุกี้แห้งจริงๆแต่วันนี้สุกี้แห้งของแม่จะหอมกระทะแบบสไตล์แบบคั่วๆสไตล์คั่วอะไรอย่างเงี้ย
ตายคั่วอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมาดูว่าทำยังไงนะไปดูกันเลยจ้าว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้างนี่เลยอันดับแรกสุกี้ต้องมีวุ้นเส้นแน่นอนวันนี้แม่ทำสุกี้ทะเลหมูหมึกกุ้งก็ไม่ได้ สุกี้ทะเลหมูไม่ได้อยู่ในทะเลเนาะสุกี้หมูหมึกกุ้งแล้วกันสุกี้รวมนี่มีวุ้นเส้นแล้วผักบุ้งต้องมีตังโอต้องมาต้นหอมต้องใช้ไข่ก็ต้องมีอันนี้คือพื้นฐานหลักๆเลยนะส่วนอันนี้เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลาน้ำตาลกระเทียมที่ปั่นแล้วแล้วก็ซอสหอยนางรมแต่วันนี้แม่ทำสุกี้รวมมิตรมันถึงมีทุกอย่างครบเลยหมึกกรอบด้วยนะเดี๋ยวแม่มีหมึกกรอบอีกอย่างหนึ่งงูลูกน้องกำลังวิ่งไปซื้ออยู่โอ้โหได้ยังไอเบียร์ จ้าแล้วก็นี่พริกไทยของแม่น้ำมันพืชครบองค์ประกอบทั้งหมดแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยจ้ามาแล้วจ้าหมึกกรอบๆของแม่นี่เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำว่าใส่อะไรก่อนหลังทำยังไงไม่ให้วุ้นเส้นมันแฉะให้มันหอมอยู่อย่างนี้เลยนะ ผักกาดขาวก็หั่นอย่างนี้นี่อ่ะอีเบียมาล้างเร็วผักที่เราล้างแล้วเนี่ย เราจะต้องผึ่งไว้ให้แห้ง หมึกกรอบนะแม่บอกอะไรอย่างนะลูกชายแม่ชอบกินมากเลยพ่อกับลูกเหมือนกันเลยนี่หมึกกรอบแล้วก็ต้องหมึกสดกุ้งอีกโอ้ยเนาะแม่เลือกเชื้อโอ้ยซื้อก็ใช้วันนี้เป็นยังไงพูดลิ้นพันกันไปหมดเลยวันนี้แม่ใช้หมึกไข่ นี่หมึกกล้วยเนื้อแน่นๆเนื้อหนาๆอย่างนี้เลยนะ หมึกกรอบเสร็จแล้วหมึกสดเสร็จแล้วกุ้งสดเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูวิธีการทำหมักหมูของแม่นะแม่รีบมากเลยฝนจะมาแล้วลูกโอ้ยแม่ค้าจะขายสุกี้แห้งสักหน่อยหนูอันนี้นะเอาหมูใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะหมูชิ้นที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วนี่มันคงไม่ต้องบอกนะว่าหั่นหมูยังไงเนาะแล้วหนูก็ตอกไข่ใส่อย่างนี้เอาไข่เคยตกหล่นดูให้ทันนะลูกนี่หนูหมักไข่กับนี่กับหมูไว้เลยนะ นี่หมูมันจะได้นุ่ม เสร็จเรียบร้อยแค่นี้เองไม่ต้องใส่อะไรเลยใส่ไข่กับหมูไว้อย่างนี้นะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปผัดกันได้เลยจ้าเดี๋ยวแม่จะบอกว่าหนูควรผัดยังไงใส่ไข่ตอนไหนใส่ไก่ตอนไหนไม่ใช่ไข่กับไก่ใส่ไข่ตอนไหนใส่กุ้งตอนไหนใส่หมึกตอนไหนใส่เส้นตอนไหนแล้วค่อยใส่ผักค่อยใส่น้ำจิ้ม ทุกอย่างมันเป็นตามขั้นตอนอย่างนี้นะแต่ถ้าหนูใส่รวมกันหมดนะออกมาเละแน่เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า เริ่มกันเลยจ้าเทียนมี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 โอ้ยอะไรก็ไม่รู้ล่ะมาแล้วฝนจะมาแม่ใส่น้ำมันพืชลงไปเลยนะจ๊ะ อันดับแรกเลยหนูใส่น้ำมันพืชลงไปใส่กระเทียมลงไปเลยจ้า เคล็ดลับห้ามใส่กระเทียมตอนน้ำมันร้อนจัดนะเพราะหนูจะทำไม่ทันพอน้ำใส่กระเทียมลงไปตอนขณะที่น้ำมันร้อนนิดหน่อยนี่แล้วก็นี่ ดู ไปทีละขั้นตอนนะผัดไปเรื่อยๆนะ ใส่หมูลงไปเลยจ้า นี่ แม่นี่ทำอะไรน้อยๆไม่เป็นเนอะ ทำเยอะทุกที หนูก็ผัดลงไปเลย แม่เอียงให้ดูอย่างนี้เลยนะ สุกประมาณนี้หนูใส่กุ้งลงไปโอ้โห น่ากินที่สุดอ่ะขอบอกอ่ะ ใส่หมูก่อนนะแล้วค่อยใส่กุ้ง ใส่หมึกลงไปเลยจ้า ใส่หมึกสดก่อนนะอย่าเพิ่งใส่หมึกกรอบ นี่นะ โหเห็นแล้วอยากทำขายอะ ใครซื้อมั่งแม่อยากทำขาย นี่นะ ดู จากนั้นหนูปรุงรสนะลูกนี่ ใส่นี้ลงไปน้ำปลาใส่น้ำปลาก่อนเลยนะ จากนั้นใส่น้ำตาลลูก ผัด ใส่เส้นลงไปเลยจ้า ทำตามนี้เลยนะขั้นตอนนี้เลยนะ นี่เลย สุกี้แห้งจานยักษ์จ้า แม่นี่ทำอะไรเล็กๆไม่เป็นจริงๆเลยนะถ้าจะชอบของใหญ่ดู เยอะอีกแล้วว่าจะทำน้อยๆทำเยอะอีกแล้ว เทคนิคการดูว่าวุ้นเส้นจะใช้ได้หรือยังผัดจนวุ้นเส้นมันใส เห็นไหมแม่ยังไม่ได้ใส่ไข่ลงไปนะยังไม่ได้ใส่น้ำสุกี้นะอย่าเพิ่งใส่นะจากนั้นหมึกกรอบนะจ๊ะใส่หมึกกรอบลงไปเลยจ้า ผัดจนฝามันจะแห้ง ผัดไปเรื่อยๆนะลูกจนฝาเส้นมันจะแห้งแห้งเลยอะแห้งแบบเหมือนคั่วเลย จากนั้นหนูใส่ไข่นะลูกเห็นไหมแม่ยังไม่ใส่น้ำสุกี้เดี๋ยวคงจะสงสัยนะเอ๊ะแล้วเมื่อไหร่จะใส่น้ำสุกี้หนูผัดใส่ไข่ลงไปก่อน นี่เลยนะอย่างนี้นะ ไข่ลงไปอยู่ข้างล่างแล้วนะความร้อนของเส้นเดี๋ยวมันจะทำให้ไข่สุกดันอย่างนี้นะหนูดันอย่างนี้ ดันให้ไข่เมื่อกี้เนี้ยใส่ผักลงไปเลยลูก ผักทั้งหมด3อย่าง4อย่างนะใส่ลงไป ยกมันขึ้นมา กบผักไว้ กบอย่างนี้นะ เห็นไหมไข่มันก็มาเป็นตอนๆเลยไข่ไม่แหลกเห็นป่ะน้ำมันหอยก็จะมาใส่ตอนที่เราใส่ผักดูนะ จากนั้นยกขึ้นอย่างนี้ ใส่น้ำสุกี้ลงไปเลยจ้าน้ำจิ้มสุกี้ใส่ลงไปเลยนะใส่ตอนนี้ก่อนจะขึ้นเนี่ยเรารีบใส่น้ำสุกี้ลงไป เสร็จแล้วสุกี้แห้งของแม่ เดี๋ยวค่อยโรยด้วยพริกไทยอีกทีหนึ่งโอ้จบสิ้นขบวนความพอผักสลดเรียบร้อยแล้ว นี่เลย ใส่ลงไปสุกี้แห้งของแม่เสร็จเรียบร้อยแล้วแม่ผัดเยอะๆขนาดนี้ มันยังแห้งได้ขนาดนี้ถ้าหนูผัดน้อยๆยิ่งแห้งยิ่งน่ากินใหญ่เลยถ้าเป็นสุกี้ที่แบบว่าเราไปกินตามร้านเห็นไหมมันจะแฉะอะ ไม่อร่อยนี่เลยต้องแห้งๆอย่างนี้เสร็จแล้วจ้านี่เลยสุกี้จานยักษ์ของแม่นี่เดี๋ยวแม่กระเดาะเทตุ้ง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 โอ้โหเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า ว่าอยากกินแล้วนี่ สุกี้แห้งของแม่สุดยอดจริงๆกลิ่นมันหอมมากเลยหนูต้องทำให้ได้อย่างนี้นะแม่ขอเน้นย้ำนะทำกินก็ได้ทำขายยิ่งรวยใหญ่เลยหนูไปทำเลยแม่ไม่ห่วงสูตรเลยอันนี้คือความจริงทั้งหมดเดี๋ยวถ้าต่อไปแม่จะมาสอนวิธีการทำน้ำจิ้มสุกี้รสเด็ดของแม่แต่วันนี้แม่ทำรอไว้แล้วไงเดี๋ยวมันนานแล้วก็เบื่อจะดูเนาะแม่ชิมแล้วนะนี่ โอ้โหดูนี่ โอ้โห เอาแล้วนะนี่ สุกี้แห้งของแม่ดูเส้นแม่เป็นเงาอย่างนี้เลยหมูก็กำลังดีไข่ก็สุดยอดนี่ เส้นโอเคเลยเทกระเด็น นี่ โอ้ร้อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ ร้อนน่ะตัวเองเขาร้อนน่ะ โอ้ก็ว่าวร้องแล้วรีบรีบดีกว่าเดี๋ยวฝนมา ขอบอกเลยอ่ะ ลืมไปเลยอ่ะว่าเคยมีเธอ คำแรกที่เข้าปาก แม่ขอบอกเลยว่ามันหอม หอมความเป็นกระทะ หอมที่มันแห้งอ่ะวุ้นเส้นนี่เหนียวนุ่มกำลังดีน้ำสุกี้แม่ก็รสเด็ดมากเลย นี่ไข่เคยกำลังดีไม่มีเละไข่เป็นไข่อ่ะมันไม่ทำให้เป็นแบบว่าพอไข่มันเละๆแล้วมันเหม็นคาวหนูทำตามแม่เลยนะทำตามขั้นตอนนี้เลยนะ ใส่กุ้งตอนไหนใส่หมูตอนไหนใส่ไข่ตอนไหนใส่วุ้นเส้นตอนไหนใส่ผักตอนไหนน้ำมันหอยใส่ทีหลัง น้ำสุกี้ใส่ทีหลัง น้ำสุกี้ใส่ทีหลังเข้าใจนะตามนี้เลยนะได้สูตรดีๆได้เคล็ดลับดีๆไปแล้วอย่าลืมแม่นะกด Subscribe ให้แม่ด้วยกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งช่องกับข้าวกับแม่ครัวตัวดีอย่าลืมนะจ๊ะกับข้าวกับแม่ครัวตัวดีวันนี้แม่จะไปทำสุกี้ขายแล้วไปละเด้อพี่น้องอร่อยแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวนะจ๊ะขอบอก กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งไปแล้ว